สวัสดีครับผมนายพุทธินัยบัวเขียวรหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก็จะมาสอนการเอ่อ uninstall แล้วก็ install โปรแกรม Bandicam ก็คือโปรแกรมการอัดวิดีโอหน้าจอนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนติดตั้งกันก่อนเลยครับ อย่างแรกกดไปที่ Windows นะครับ อันนี้แล้วกดตั้งค่าครับ ไปที่แอป แล้วก็ หาแอป Bandicam ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ของใครที่มีติดเครื่องอยู่ก็ทำการถอนการติดตั้งก่อนนะครับ กดใช่ครับ โอเค กดยกเลิกการติดตั้งไปครับ โอเค อันนี้ก็ ลบไปนะครับ ใช่ไหม ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ลบแอป Bandicam ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวิธีการลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงโปรแกรมแอป Bandicam กันต่อเลยครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการลงโปรแกรม Bandicam นะครับ ก็ไปโหลดโปรแกรม Bandicam มานะครับ แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยได้โฟลเดอร์นี้มา กดคลิกเข้าไปกดที่ Bandicam ครับ โอเค กดเข้าไป กดใช่ครับ แล้วภาษาไทยกดโอเคครับ กด next อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อไปต่อไป ใน top icon ผมจะไม่เอานะครับ อันนี้เป็นพื้นที่จะเก็บไว้เก็บไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ กดติดตั้งครับ รอโปรแกรมมันลงสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค จะไม่กด run นะครับ กดติ๊กออกแล้วก็เสร็จสิ้นครับ นี่กดปิดไป จากนั้นกดที่ Bandicam Key ตรงนี้ครับ กดคัดลอก ไปที่ไดรฟ์ที่ทุกคนเก็บ เมื่อกี้ไว้นะครับ ผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C แล้วก็เป็นโปรแกรม เอ็กซ์ หก แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ Bandicam ตรงนี้ คลิกขวากดวางได้เลยครับ จากนั้นคลิกขวาที่ตรงนี้แล้วก็ใช้งานในฐานะผู้ดูแลครับ กดใช่ไป ตรงนี้ก็ใส่อีเมลอะไรไปก็ได้นะครับ จุด com กด register ครับ กดโอเค อย่าเพิ่งกดปิดนะครับ ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาดูก่อนนะครับ พิมพ์ไป Bandicam ปุ๊บ กดใช่นะครับ โอเคเราโปรแกรมมันเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ อ่ะ ตอนนี้มันล็อกอยู่ใช่ไหมเพื่อนเห็นว่ามันล็อกใช่ไหมกดไปกดอันนี้กดมาแล้วกด register เรียกสองครั้งครับ โอเค กดปิดอันนี้ไป กดเปิดขึ้นมาใหม่ครับ ปึ๊บ โอเคแล้วทีนี้นี่กดปิดไปได้เลยครับ เราก็จะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับ ที่มันปลดล็อกฟังก์ชันไม่มีลายน้ำแล้วนะครับ ฟังก์ชันเริ่มต้นก็จะเป็นการ บันทึกหน้าจอ นะครับ อันนี้เป็นโหมดเกมนะ อันนี้ก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็จะมีสามโหมดให้เราเลือกนะครับ หน้าแรกก็จะมีให้เลือกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะ อัดวิดีโอหน้าจอเต็มไหม หรือว่าจะในพื้นที่ที่กำหนด หรือว่าเต็มจอบันทึกเกมเนี่ยผมก็จะเอาเป็นเต็มหน้าจอนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปุ่มบันทึกก็จะเป็น เอฟ สิบสอง นะครับ ก็บันทึกภาพก็จะเป็น เอฟ สิบเอ็ด อันนี้ตั้งค่าแยกได้นะครับ มาดูในโหมดทั่วไปบ้าง โหมดทั่วไปก็กด อ่าอันนี้จะเป็นให้บันทึกไปตรงไหนนะครับ ผมจะให้มันบันทึกไปที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้ ปกติมันจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าพื้นฐานที่เขาตั้งไว้นะครับ แล้วก็ อ่ากดไปไว้ที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับแล้วกดตกลงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะให้ Bandicam แสดงบนหน้าจอตลอดไหมผมก็ไม่เลือกนะครับ เริ่ม Bandicam ตลอดที่ถ่ายไอคอนหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เลือกนะครับ ไม่ติ๊กอะไรเลยนะตรงนี้ เริ่มบันทึกหน้าจอหลังเลือกใช้แบบไม่ใช่นะครับ ตั้งเวลาสำหรับการเริ่มบันทึก อันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรนะ โอเคครับ Bandicam แสดงตลอดเวลานี้ไม่เกี่ยวนะ ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวิดีโอครับ นี่เราก็สามารถตั้งได้ สมมติจะตั้งให้เป็นตัว R ก็ได้นะครับ เอฟ สิบสอง ก็ได้ ประมาณนี้ ปุ่มพักผมจะตั้งให้เป็นชิป เอฟ สิบสอง ประมาณนี้นะครับ แสดงเคอร์เซอร์เมาส์ไหม แสดงครับ เพิ่มลักษณะการคลิกผมก็เพิ่มไป เพิ่มเพิ่ม overlay ผมก็เพิ่มไปนะครับ อันนี้ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ เต็มหน้าจอครับ เอฟ พี เอส แนะนำให้เลือกเป็นสามเอ่อสิบห้านะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเต็มร้อยไปเลยนะครับ อันนี้ติ๊กอันที่สองนะ อันนี้ก็ตั้งค่าตามระบบครับ ก็ตกลง เสียงก็บันทึกเสียงอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์เริ่มต้นไหมก็เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นนี้ก็ปิดตามแนะนำไม่ต้องกดอะไรนะครับ เว็บแคมเป็นยังไงเว็บแคมเราก็ เพิ่ม overlay ไปยังไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น ยู เอส บี ตรงนี้ในกล้องเว็บแคมของเพื่อนจะมีเว็บแคมตัวไหนก็เลือกไปเลยนะครับ นะครับเว็บแคมได้ว่าจะเอาแบบแสงสีอะไรประมาณไหนแบบนี้นะครับ คลิปอยู่ตำแหน่งไหน ผมก็ตั้งเป็นตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ แสดงตัวอย่างไหมปุ๊บเนี่ยมันก็จะแสดงตัวอย่างขึ้นมานะครับในตอนที่เราอัดก็จะแสดงเป็น อ่าเป็นรูปวิดีโอ หรือว่าเป็นรูปจากกล้องที่เราอัดไปนะครับ แต่ถ้าไม่ติดอะไรมากก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ส่วนตรงเมาส์ก็คลิกซ้ายคลิกขวาสามารถเลือกได้ สีไฮไลท์เราเลือกได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มลักษณะสีไฮไลท์ผมจะปกติตั้งเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่นี่มันรู้สึกว่าขนาดมัน นี่ไปหน่อย อืม สีเหลืองก็แล้วกัน ก็ได้ โอเคโปร่งใสดีนะครับ เพิ่มเสียงไหม คลิกซ้าย คลิกขวาอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ โลโก้ก็อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ โอเค ก็ตกลงไปก่อนนะครับ รูปภาพปุ่มลัดก็ เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้ จะเป็นตามที่เพื่อนๆ อ่า เซตตั้งค่าไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมก็จะตั้งเป็น รูปภาพก็จะเป็น JPEG ขนาด คุณภาพสูงไว้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานพื้นฐานนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ผมครับ เนี่ยนะครับ